นะครับก็ของอ่ะ นะสภาพก็เหมือน ใหม่เลยแต่พี่แกะมารีวิวลง YouTube นะแล้วก็ทุกอย่างพี่ก็หุ้มห่อถุงซิปทุกชิ้น นะครับแต่ว่าพวกอาวุธพี่ก็ไม่ได้ยัดกลับไปเหมือนเดิมนะพี่แยกเก็บใส่ถุงแยกเป็นอันๆไปนะฮะ นะครับเพื่อสะดวกกับการเล่นแต่พี่ก็ยังไม่ได้เอามาเล่นอีกเลยนะ แค่ถ่ายคลิปครั้งเดียวแล้วเก็บไปเลย นะครับสีเสือโอเค complete นะฮะดูในคลิปได้ นะครับแล้วก็นี่กล่องน้ำตาลนะครับ ก็อยู่ครบนะแม้กระทั่งยางรัดนี่พี่ก็ไม่ทิ้งนะ เห็นไหมยางรัดก็ยังอยู่นะ เผื่อคุณอยากกลับไปเก็บในแพ็คเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เอามาใส่เองแล้วกัน นะแต่พี่ว่า พี่แยกไปอย่างนี้เดี๋ยวพี่ส่งแยกไปอย่างนี้เลยแล้วกัน นะครับนี่กล่องน้ำตาลของสเกเลทอร์นะครับกล่องนอก นะราคาน่ะโอ้โหพี่พุ่งตรง 4,500 นะมันหาที่ไหนไม่ได้นะคุณ นะครับสภาพเนี่ยแกะมาถ่ายเอาออกมาถ่ายคลิปรีวิวลง YouTube เนี่ยครั้งเดียวเลยจริงๆแล้วก็เก็บเลยนะครับอันนี้เป็นอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ แต่พี่ว่าพี่เก็บดีกว่าเดิมอีกนะฮะออกมาเล่นง่ายนะแยกไปใส่ถุงซิปเป็นชิ้นๆไป นะครับ นะแหมเห็นแล้วเสียดาย <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่คิดว่าจะเก็บแค่ลายเดียวแล้วไม่คงไม่เก็บสเกล6นิ้ว นี่เก็บวินเทจ5นิ้วไปแล้วไงก็เก็บไปเยอะแล้ว นะฮะเห็นก็สวยตรงๆสวย นะครับมีหัวเปลี่ยน3หัวนี่หัวแบบคลาสสิก นะครับแล้วนี่หัวแบบ น่าจะเป็นยุค 2000 นะครับแล้วนี่หัวแบบ mini comic นะครับแล้วก็นี่ฮีแมนสเกเลทอร์ก็เช่นกันนะหัวแบบ mini comic นะพี่ชอบหัวนี้ นะครับแล้วก็หัวแบบ คลาสสิกนะครับแล้วก็หัวตอนที่เป็นมนุษย์ก็มีนะ ครับหัวที่เป็นมนุษย์ นะหัวที่เป็นมนุษย์ที่มาจากตอน คลาสสิก 2000 อ่ะ 2000 ปี 2000 กว่าๆมั้ง นะครับ สวยๆครับคุณ จริงๆนะเดี๋ยวรีบใส่กล่องดีกว่าเสียดาย <laughs> เอาเท่านี้แหละขายแล้วขายแล้ว